แต่ว่าเนี่ยเอามันเรียกว่าไม่โชว์
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่ในรายการ Lincoln On Tour
ไปแล้วไป สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว คนเดิม ที่เดิม ของไม่เหมือนเดิม นี่วันนี้ไปที่ไหนครับวันนี้ไปที่ไหน
เปิดรายการแล้วเหรอ
เปิดแล้วไงเมื่อกี้ข้างนอกไง วันนี้เราไปที่ไหนครับ
ขอนแก่นแคนก้อน
ไปกี่จังหวัดครับวันนี้
ยังไม่รู้
ไปได้คนเดียวนะ ชมวิว ชมวิวทิวทัศน์อะชมวิว นี่ทำอะไรโด
เราเรามาถามอาการ เพื่อนของเราครับที่นั่งอยู่ด้านหน้าสุดครับว่ามีปฏิกิริยา reaction ยังไงกับการมา ครั้งนี้ครับ
นั่งข้างหน้าก็แบบ แสบตา หลับไปแล้วสองรอบแบบ โหไม่มีอะไรทำเลย
เฮ้ย
ไม่ไม่กินนะเรียกว่าลูกกระทาม ะกอกไม่ มันไม่ใช่มะกอกอันนี้เรียกว่าอะไร มะกอกมะ พี่บ้านหนูเรียกผลไม้ พี่ลองชิมน้ำจิ้ม
ผมไป อร่อยไหม
อร่อยมากๆไม่เป็นทรงผมไหม ไม่เชื่อลองชิมเบอร์ ลองชิมเบอร์
โอ้ กินเลยงอม คนหลอนเดี๋ยวเดินทางต่อใช่ไหม ใช่ไหมเดินทางต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไหนอ่ะ
เหลืออีกหนึ่งชั่วโมง
อยู่นี่แหละล้างส้วมไป ล้างส้วมอยู่นี่แหละ อืมกินมะม่วงหน้าห้องน้ำ อร่อยไหมครับ สวัสดีครับ
เอาไปโต
สวัสดีครับ
เอาไปโต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ที่ไหน นี่ที่ไหน
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ใช่
ชื่ออะไรคะ
ขอขอ
ทำไมมองเมมจัง
เออกำลังจะนอน ก็วันนี้ก็เดินทางมาทั้งวันเกือบทั้งวันเดินทางตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายโมงกว่าใช่ไหม
บ่ายโมงไม่ใช่
เรื่องขับทุกเรื่องอยู่วะเออ ก็เดินทางตั้งแต่บ่ายกว่าตอนนี้ก็กำลังจะนอนเตรียมตัวนอนนี่ครับ
ไม่น่าเป็นอยู่
พรุ่งนี้นะครับเราก็
ไปจัดงานทำกิจกรรม ครับ ไป ไปที่เอ้ยอะไร ยังไม่จบนะครับเมื่อกี้ลิงปิดกล้องเลย ก็เดี๋ยว
นี่นะครับ
Good morning ครับ
สวัสดีตอนเช้าครับคุณเว็บซัว
นี่ครับ ดีตอนเช้า
Good morning ครับสวัสดีตอนเช้า
เมื่อคืนหลับสบายไหม
ตื่นมาตื่นมาสามทุ่มมาเก็บผ้าตกฝนตก
ไม่รู้เรื่องเลยฝนตก ข้าวเช้านะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ไป ทำกิจกรรมนะครับ Let's go. ตอนนี้ก็ อยู่ที่เดิมนะครับ เมื่อกี้ก็มีคนแบบ บ่นเลยเฮ้ยยกไม่ไหวมันหนัก ยกไม่ นี่เราก็มาจัด กิจกรรมที่เดิมนะครับ ครั้งที่แล้วที่มาที่ขอนแก่นครับสองคนนี้ยังไม่เคยมานะครับ วันนี้มาแล้วมานั่นลิงอีกแล้ว นี่ก็มาแล้วนะครับก็ ต่อไปครับเราก็จะทำการยก ของต่างๆนะครับ
ไป
ไปไปกันยกของจากเก้าอี้ ว้าว my god เฮ้ยโว้ ซูเปอร์ฮีโร่
คือเขามาเสร็จแล้วแบบ
ของมึงอ่ะ ของคุณไหมเนี่ย
หมด อร่อยเฉย อืม <laughs> ทำท่าเดียวกันหมดเลย
ครับก็เดี๋ยวเราพาไปดูหอประชุมกันเลยนะครับ ว่าเมื่อกี้เราจัดการยังไงบ้างครับ ก็เก้าอี้ครับเมื่อกี้เราเพิ่งจัดเสร็จครับก็ ประมาณนี้ครับเก้าอี้ก็ ดีอยู่ประมาณกี่ที่นั่งนะ
สามร้อยกว่า
สามร้อยกว่าที่นั่งครับ ตอนนี้เรา จะพาไปดูนะครับว่าเวทีขนาดเท่าไหร่ ไปเลยนะครับ ก็นี่ครับข้างบนนี้ก็คือ ของเวทีนะครับ นี่นะครับเวทีแล้วก็ไปข้างล่างนี่ครับก็ที่เมื่อกี้เราจัดข้างล่างกี้ข้างล่างนี้กันนะครับ ก็หอหอประชุมก็ใหญ่ ครั้งก่อนเราก็เคยมาแล้วครับที่มหาลัยนี้แต่ครั้งนี้เราก็มีโอกาสมาจัดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวรอเริ่มงานนะครับเดี๋ยวจะถ่ายกิจกรรมให้ดูไปเลย
ไป
ฟัง
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย นี่
กินข้าวนะสปอนเซอร์
อืมสปอนเซอร์ บังเอิญครับบังเอิญ
อร่อยนะ
ผัดกะเพราอร่อยมากเลยครับ
สุดยอดเลย
เมนูเนี่ยอร่อยสุดแล้ว
นะ
แต่ หมดหมดแล้วนะเนี่ย
อะไรนี่กิน
เส้นเหลือง มีเหลืองมีเหลือง
มึงก็นั่งคนเดียว เดินคนเดียว
คนเดียวห้องนอนไม่ไม่ได้กินขนมด้วยกันอ่ะ
ไปเติมก่อนนะครับ
ไปเติม
แล้วค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สภาพ
ไม่ไม่หายก็
นี้คือเวลาหลังงานนะครับ
ตอนนี้
สภาพแต่ละคน
หลังจากเสร็จงานนะครับ
ไปที่ไหน
ต่อไปไปโค
มหาสารคาม
สารคามครับ
ช่วย คนนะครับ คืนนี้ เราก็มาพักที่โรงเรียนอันนี้นะครับ ห้องนอนนี่ ห้าดาว นี่ครับระบบไฟอันดับหนึ่งของโลก เราก็ต้องหาวิธีเปิดพัดลมนะครับ นี่คือช่างเอส
นี่ครับเครื่องยนต์
พัดลมแต่ง
วี แปด เทอร์โบครับนี่
พัดลมแต่ง
เฮ้ยจะช็อตหรือเปล่าอย่าเพิ่งกดนะ
นั่นเราต้องเริ่มแล้ว พระคำเริ่มเก้าโมงเรามีเวลาเซตจริงๆแค่ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงเดียวเลยไอ้ครึ่งชั่วโมงเรียนสอบ
ก็บอกเรากินข้าวกี่โมง สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเช้าครับมีข่าวหนึ่ง ข่าวช่องหนึ่งดังมากเลยครับที่โรงเรียนอะไรนะ ท่าน้อง สักอย่างนึงนะครับ มีลิงครับเขาคือ แก่เลยครับนี่ครับนี่ครับโอ้ยลิงเขาแก่ได้ไปทาด้วยสุดยอด
ขโมยของใช้ ลิงขโมย ทีมคนใช้
นี่ครับเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ครับดูครับอันนี้คือ เลือดนะครับ เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่คาดคิด แต่ไม่รู้เหตุการณ์นะครับ
เมื่อคืนโดนเยอะจัด เยอะไปอยู่อ่ะ
โคตรเยอะอะแบบโดนไปหลายดอกเลย
นอนไม่ได้
หลายดอกเลย
วันนี้เราจะไปไหนต่อ
ที่เดิม
ไปนอนต่อ
อะไร ตัวเองมาจากไหนเนี่ย มึนอยู่คนเดียวแหละคนอื่นเขาพูดถูกหมดอะไรอันนี้ไปนอนโอ้โห อะไรก่อน
อันนี้
มุกอะไร
เป็นแนวฉีก
ฉีกเกินบางทีเกินไป ไปบอกเขาไปไหนนี่คนดูบอกคนดูไปไหน
มหาวิทยาลัย
ไปมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
โอเค ทำยังไงต่อครับ
ก็ไป
เออไปดิ
ไปดิ
เปลืองไหม
ดูอะไร ไม่อยากอย่าเล่น
ทาให้ครบถ้วนนะครับ
วิ่งไป
เพราะว่าพ่อแม่ตายในสงคราม 예, 고아들만 십만 명이 ที่ทำรายได้จากการส่งออกเนี่ย
แมวน้อย
นี่
โอ้ยโหโคตรซาดิส เฮ้ยแมวกินฟักทอง
คือพวกนี้ตาย นอนตาย
ชิบหาย
ฟักทองติดคอ
โหอร่อยจัด ตัวหนึ่งไม่กินมองแค่อย่างเดียว
คนดีเลย
ฟักทองครับ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
วันนี้เราได้นอน
สปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์
วันนี้เราได้นอนตรงไหนวะเนี่ย
ที่กัน
ไม่ใช่ที่ที่เดิมนี่กูตายนะนอนนี่
สไปเดอร์แมน อย่า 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 มัน
หน้ามัน
อย่า
หน้ามันจ้องอ่ะ
มึงอะไรมึง อย่าอย่า อย่า
เชี่ยวชาญหน่อยน้อง
อย่า ก็ ตอนนี้ รอ รอบบ่าย
แล้วต่อไปก็ปลาคามีครับ ปลาคามช่วงช่วงบ่าย แต่มีรอบหนึ่งช่วงเย็น วันนี้ตะวันไม่ว่างเลย ใช่ไหม
ใช่ไม่ว่าง
งานทั้งวัน เดี๋ยวเตรียมงานกันนะครับ ไป
พ่อแม่บรรพบุรุษเรากินผลในความสำเร็จ
สามงาน
งานอบรมจะเต้นแค่รอบเดียวคือตอน สิบโมงยี่สิบ
เออนอนโรงแรม เมื่อวานนอนแบบไหน นอนแบบใด
และนี่คือโรงแรมที่ดูดีที่สุดที่เรามานอนนะครับ
ไม่ผิดด้าน
ตามไปด้าน
มันไม่ค่อยเยอะ
นี่คือตู้เสื้อผ้าฝั่งด้านซ้ายมือของเรานะครับที่เข้ามาก็จะเจอคือมีไม้แขวนหน่อยแบบนี้ และมาดูในส่วนของห้องน้ำ อ๋อ ต้องเบอร์นี้ คือเหมือนไปอยู่แบบในแบบธรรมชาติที่เราก็คือมีแบบความแบบป่าไม้ ความเขียวขจีของเครื่องอุ่น แบบ
ก็ดูช่วยไง
อะไรคือฝักบัวคือเอาจริงฝักบัว item ลูกคุณหนูอ่ะ คือมีความแบบเป็นเหมือนหวีได้ คือเราสามารถที่จะแบบกด ปุ่มแบบมีหลายแบบ เหี้ยปืนปะเนี่ย ดูเลยนะ เตียงก็คือ
โอ้
ขอรับ
ร้องไห้
โอ้ my god มีทีวีด้วยคือแบบ ในส่วนของ
ขอบคุณไหมครับขอบคุณ
ดูดูวิวดูมาพาชมวิวเนี่ยมีแบบมีวงมีวิวอะไรให้ดูด้วยนะ นะ เอาไป เอาคุณทำไม บ้าหรือเปล่าวะ ตลก
ทีวีเมื่อวานคือไม่มีนะครับ แบบนี้
ไปทำให้มันดี
แอร์ เมื่อวานคือไม่มีครับเมื่อวานพัดลมโอ้โหตาย ที่นอนคือแบบผ้าห่มยังไม่มีอ่ะเมื่อวานอ่ะ
ทดสอบนี่ทดสอบเตียงนี่ทดสอบเตียง
เออทดสอบเพลง
เอาเอารีโมทไปไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันพังดูนะด้วย สบายจ้าโอ้ยพระคุณล้วนๆอ่ะ
ให้มันให้มัน
คือแบบต้องพระคุณล้วนๆอ่ะ
ของจริง
นี่ดู
เจอกันดีน้องเอาไม่จ้า ยังไม่อะไรเนี่ย
ไม่เอาเอามาดูมา
เฮ้ยเจอกันกำลัง เฮ้ย
ดีนะ
เอาไป
เยี่ยไปล้างที่ครับ
โอ้
โอ้โหเอาโคตรเหม็นแล้วขึ้นเตียงโอ้โห กระโดด ก็ ล้างเสร็จแล้วครับ เปิดทีวีดู ก็ วันนี้ ก็เจออะไรเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
ก็เดี๋ยวเราก็จะนอนนะครับ วันนี้ก็จะนอน ตอนนี้เวลาประมาณเท่าไหร่
ห้าทุ่มแล้ว
ห้าทุ่มกว่า
อ่า
แต่ว่า
ก็นอนเนี่ย
เดี๋ยวก็นอนครับ
ไปนอน
มาครับเดี๋ยวไปนอนนะครับ คุณบ่า บอกเจอกันตอนเช้าครับเจอกันตอนเช้า
เจอกันตอนเช้าครับผม
บ๊ายบาย อร่อยไหม
อะไรครับ อะไรไหม
อร่อย
กินอะไร
ชาไทย
อันนี้ ช็อกโกแลตนะครับ
แหมช็อกโกแลตดูนะช็อกโกแลต เย้ช็อกโกแลตไม่โฟกัส
แต่ตอนเช้าก็อร่อยแล้ว ตื่นมาแบบ โอ้ย
สุดยอดนะ
สบายอ่ะ คือแบบคิดว่าจะไม่อยากตื่นแล้ว
ตายเลยไหมไม่ไม่ต้องตื่น
โอ้ยดูพูดนะ
ไม่อยากตื่นแล้ว
หนาวไม่อยากตื่น
วันนี้เรามีกิจกรรมที่โรงเรียนอะไรนะไม่รู้
ไม่รู้
แต่ว่าคนเข้าร่วม
ห้าร้อย ห้าร้อย
พัน
พันห้าพันห้าคน
พันห้าร้อยคนเดี๋ยวเราทีมเต้นเรามีกี่คนนะ
แปด
แปดคน
เต้นยังไงอะ
ทีแม่งใหญ่เลย
ทำกิจกรรมต่อนะครับ เดี๋ยวไปยกของ ลงมา แล้วก็ไปกัน ไป
กันทั้งนั้น
꿈이 없는 거잖아요.
แต่ไม่มีความฝันครับ
자, 여러분. 여러분들은 꿈을 꿔야 됩니다.
เพราะฉะนั้น
เรียบร้อย จบแล้ว จบแล้ว
มีใครกินไม่หมดมั้ง
มีข้าวอะไรกินเลย
มือท้าย
มือท้าย ถ่ายตอนหมด ถ่ายตอนหมด ยอดเลย ยอด ต้องจริงจังกินข้าว ไม่ยุ่งกับใครนะปิดโลกนี่ เมื่อกี้มีคนหลงทางนะครับ
ตามหาไม่เจอครับ
มีคน เมื่อกี้
เหตุการณ์อะ
เมื่อกี้มีคน
หมดอะ กินข้าวถ่ายอ่ะตื่นถ่ายอ่ะ
มือจัดเอาแฟลชมาฉายดิไปพวกไปเอาแฟลชมาฉายดินี่ครับไหนวะ
เอาของดัง
ตอนนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ
เนี่ยเขาเมื่อกี้ เดินไปไหนไม่รู้คนเดียว
หลงกลุ่มครับ
หลงกลุ่มเดินคนเดียวเลยไปไหนแล้ววะ
มาอะไร
บุญน้อยลงหาย บุญน้อยลงหาย
แบบเมื่อกี้เพื่อนก็ เขา
เขาอาบน้ำกัน
อาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อย
ค่อยมานะ เนี่ยเขาค่อยมาทีหลัง
ก็มาทีหลังอะอาย เป็นผี
มัวแต่เดินเล่นร่อนอยู่
เพื่อนแบบเดินคิดว่าแบบฉันหาทางถูกต้องแต่ว่าแบบ
โอ้ย น่ากลัวป่ะ
ทีมผีฟ้าขนมอยู่ อ่าเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ไม่ว่า
ตอนคืนดึกดึกดึกครับไม่น้อยนะครับ จะเจอนะครับ ผีอุเราตัง เขาดึกนะครับ เข่าเช้าเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับ
ไม่ว่า
ตัวนะครับเข่าเช้านะครับ
ไงพระชิตตัวนั้นขยับอยู่นะ
เข่าเช้านะครับ เนี่ยเอามันเรียกว่าไม่ใช่หรอ
ทุเรียนครับอร่อยมาก มีสองลูก สองลูก
ไอ้หลานเขาออกมาดิ
กลิ่นหอมมากเลยครับ เพื่อนๆได้กินไหมครับ
กินแล้ว
อร่อยไหม นี่ซามูนิมให้กิน นี่คนที่รองเท้าสีขาวกินไม่เป็น นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ กินไม่เป็น กินทุเรียนไม่เป็น
ห้ารอบกินไม่เป็นกินไม่เป็น เดี๋ยวย้
เหม็นตีนใครอ่ะ ทำไมครับ
กินมื้อดึกอยู่ครับ
กลางคืนต้องกิมจิ กิมจิ กิมจิกิมจิ
ไหนกิมจิประกาศยังไม่มีสักอัน ดูชื่อมันหรือเปล่าเรียก เห็นว่าสีแดงๆเลยเรียกกิมจิอ่ะ
เออกิมจิ
ไม่ใช่
ดองไง
ไม่ใช่อ่ะดูดิ
ข้าวตก
แล้วเราก็เอาข้าวใส่แล้วมันจะกลายเป็นบิบิมบับตรงนี้
ไม่อีสานเนี่ยอีสานต้องกินนั่นนี่
อีสานอ่ะ อีสาน
จากบ่อีสาน
อีสานโคเรีย
ไม่พอดีแบบอันนี้ลองลองใช้ชีวิตเหมือนคนอีสานก่อนว่าแบบปกติก็คือแบบ ใช้ช้อนทองอะไรกิน เพราะแบบอยู่บ้านก็ จะกินพวกเบรคฟาสต์อาหารเช้าก็แบบ สลัดผักอะไรอย่างเงี้ย
เลิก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 
โมกินยังวะนี่นะคุณผู้ชม เราปั้นปึ้มปึ้ม โป๊ะปึ้งปึ้ง แล้วเราก็ทำการ
โฟกัสไม่ได้โฟกัสโฟกัส
แล้วทำการ จิ้มจุ่มไปที่น้ำของมัน แล้วก็
โอ้
นี่นะครับวิธีการปั้นข้าวยอดนะ
ไม่รู้ยังออกไม่เหมือนชาวบ้าน
กลับไปไหน
กับกรุงเทพ
ย่า very good ของก็ อยู่เหมือนเดิมในหลืบที่เดิมเลย ครับ เดี๋ยวเดินทางนะครับ
ไป
เที่ยว
จบงานจบงานนะจบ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 งานแล้วนะครับเรามาเที่ยวกัน อ่าเรา เราคนกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปด้วยกัน ร้อนนะครับ อากาศร้อนสตา
โอ้แดดเลยเที่ยวเลย
อันนี้ที่ไหนเนี่ยยังไม่รู้
นี่ที่
คืออะไรนะ
เขื่อนลำตะคอง
เออคือไหนมาของเคยมาปั่นจักรยาน
ก็
คือเป็นคนที่แบบว่าจริงๆตั้งแต่เด็กอะปั่นไม่เป็นเว้ย
เออ
แต่ทีเนี้ย ครั้งที่แล้วมาแล้วก็ปั่น
มาให้รถชนเหรอ
ครั้งที่แล้วมาแล้วก็ปั่นจนปั่นเป็นอะ
เหรอ
คือเฟี้ยวอะ
เท่ไหม
แต่ว่ามันต้องจ่ายเงินอะจ่ายมีเงินปั่น
กี่บาทกี่บาท
ไม่รู้อะ
จ่ายไหมซื้อเลย
มาตรงนี้ปะ
ไม่เคย อยู่แค่ข้างหน้า เดี๋ยวดูวิวดูวิวข้างหน้า โคตรสวย สวยจริง ตอนนี้เราเจอนักคนป่า
ดูดูเสียหน่อยดูเสียหน่อยดูเสียหน่อยเสียที่แขนอ่ะ ดูเสียหน่อย ดูเสียหน่อย
เมื่อกี้เดินเล่นไปไหนมาครับคุณโด
อ๋อผมลงไปดูหญ้าชมบรรยากาศด้านล่าง
เดี๋ยว ไปเราไปถ่ายรูปสวยๆกัน คลิปนี้ ตอนนี้เรามาเที่ยวแบบผ่อนคลายเต็มที่นะ
กำลัง
<laughs> กำลังกลับครับ เพราะว่าเดินเกือบหมดแล้ว เกือบทั่ว หลายกิโลอยู่ ต่อเอ้ย
การทริปสุดท้าย
จริง ๆ แล้ว
ของวันนี้
รู้สึกยังไงบ้างครับทริปนี้
สนุกมาก
สนุก
รู้สึกไง
ก็สนุกครับ แล้วก็เหมือนก็มีอะไรเยอะอยู่ พลาดผิดพลาดหลายอย่าง แต่ว่าก็เรียนรู้
เออทริปนี้ก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ
นี่
ก็
คงด้วยนะ
สำหรับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์
ตรงไหนตรงไหนกดตรงไหน
กดตรงนี้แหละ
ตรงเนี้ยข้างๆหัวเออ
กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะฮะ
รถชนให้น้องรถชนรถชนรถชน
รถชน
รถชนนี้
เฮ้ย
ไป